พลังงานแรนดอมก่อน ในหัวข้อว่า การเงียบทำไมเขาถึงเงียบไป อ่ะโอเคนะคะทำไมเขาถึงเงียบไปขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของท่านนะคะ เชิญทุกท่านทำจิตเป็นสมาธินะ นึกถึงหน้าคนในใจของเรานะคะ ว่าทำไมเขาถึงเงียบไปนะเขาเป็นอะไรหรือเปล่าเนาะมีอะไรใน โอ้คู่นี้นะคะ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ไม่ค่อยตรงกันสักเท่าไหร่นะคะ เอ่อมีบางอย่างที่ไม่ค่อยเข้าใจกันแล้วต่างฝ่ายต่างนิ่งเงียบ แล้วคิดเป็นของเหมือนกับว่าคิดไปเองในบางเรื่องมันไม่เข้าไม่ค่อยเข้าใจกันอ่ะครูบาอาจารย์บอกว่าต้องหันกลับมาคุยกันค่ะ มันถึงจะไปได้เนาะแต่ต้องรอเวลาที่เขาอารมณ์ดีๆนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้ปรับความสัมพันธ์ให้มันดีขึ้นด้วยนะ อันนี้เป็นพลังงานแรนดอมนะคะ เกี่ยวกับเรื่องว่าการที่เขาเงียบไปเนี่ยมันเป็นเพราะอะไรทำไมเขาถึงเงียบไปนะแล้ว เราควรจะทำยังไงนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยคู่เนี้ยมันมีบางอย่างที่ไม่ค่อยเข้าใจกันในบางเรื่องราวนะคะ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยต่างฝ่ายต่างคิดกันคนละแบบ คิดกันคนละแง่มันเลยแบบ